ถ้ามีคนที่มามาชักชวนเขาในแง่อื่นที่มันดีกว่าที่เขาคิดอยู่นะเขาจะไปทันที อันนั้นเขาศึกษาแบบงอนแง่นคลอนแคลนเต็มทีงั้นเราศึกษาปฏิบัติธรรมนะข้อปุจฉากับวิสัชนาเนี่ย ให้ดีๆเลยดียังไงก็รู้ให้มันดีซะมันไม่ดีจะได้รู้ว่ามันไม่ดีจะได้ไม่ต้องอะไรอาวรณ์จะได้ไม่ต้องสงสัยเพราะฉะนั้นอะไรเป็นอะไรก็ควรจะ เขาฟังธรรมสมัยพุทธกาลเป็นยังไงรู้ไหม โอ้แจ่มแจ้งนักพระเจ้าข้าแจ่มแจ้งนักพระเจ้าข้าเหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางส่องประทีปในที่มืด เพื่อคนมีจักษุจะได้มองเห็นรูปฉันใดพระธรรมเทศนาของพระองค์ก็ฉันนั้นนั่นแหละนี่ของเราศึกษาพระธรรมมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนี่ศึกษาไปงงไปเรื่อยสงสัยไปเรื่อยโยนให้ลึกซึ้งอย่างเดียวเอารอดไหม ตัวไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยนะมันถามมาโลกนี้ก็ในบรรดาคนที่ต้องกรุณาก็คือ ตัวเราเนี่ยแหละนั้นคนที่กรุณาให้ตัวเองนะเปอร์เซ็นต์พ้นทุกข์มีเยอะนะก็จะเริ่มค้นขวายและอะไรนะจะเป็นทางแห่งความ พ้นทุกข์จริงๆเนี่ยนะ ปุจฉานะอยากจะทวนถามอีกครั้งหนึ่งว่า ปุจฉาเนี่ยปุจฉาวิสัชนาเนี่ยสำคัญที่สุดในเทศนาหาระ เอ่อขออภัยวิจยะหาระ ถามว่าเอาอะไรมาถามมาตอบ ก็เอาอัสสาธาอาทีนวะนิสรณะผลอุบายอานัตนั่นแหละมาถามมาตอบให้เป็นอย่างดี ถ้าถามไม่ได้ตอบไม่ได้ให้รู้เถอะว่าเรามีปัญหาแล้วนะ การศึกษาของเราเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาแล้วหาทางแก้ไขเถอะเนี่ยนะ การศึกษาการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเขาเรียกว่าต้องตรวจสอบสมบัติและวิบัติของตัวเองตามกาล นะว่าเราเจริญไปถึงไหนแล้วนะไอ้ที่ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะอะไรเนี่ยนะอันนี้วัดผลต้องวัดผลได้ คือที่ที่มาเน้นมาพูดตรงนี้นะเพราะว่าของอามาเนี่ยเป็นคนอย่างนั้นมาก่อนไม่รู้สักอย่างเลยนะเขาว่าดีอ่ะ เขาว่าดีอ่ะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่กันแล้วกันฉันเชื่ออย่างเงี้ยก็ได้เหตุผลอยู่เท่านั้นนะนะคนอื่นเขาเห็นว่าไอ้เจ้านี่มันหัวมันมันขี้ดื้อนะก็เลยเขาอย่าไปยุ่งกับมันเลยเขาก็เลยปล่อยปล่อยเรามาลักษณะนั้นแต่ว่าก็ทำมาเรื่อยแบบไม่ค่อยไม่มีเหตุผลมากนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นให้ให้ตอบให้ได้เหตุผลเพราะอะไร แต่ถ้าเราตั้งคำถามเป็นนะสิ่งที่เราคิดไม่เกินพระพุทธเจ้าคิดทั้งหมด อ่ะนะก็บอกว่ามีอยู่สูตรหนึ่ง พระสารีบุตรท่านแสดงว่าในบรรดา สัตว์ทั้งหลายที่พึ่งอาศัยอากาศเนี่ยนะ อ่าก็บอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่อยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกโดยที่สุดแม้แต่ครุฑเวนไตเนี่ยยังไงยังไงก็ยังอยู่ในขอบเขตของอากาศมีครุฑตัวไหนบินพ้นอากาศบ้างไหม มีนกตัวไหนบินเลยอากาศไปบ้างไม่มี สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันยังไงก็ต้องยังลงสู่ภายในพุทธญาณโดยที่สุดแม้พระสารีบุตรก็ยังยังลงสู่ภายในขอบเขตพุทธญาณ ไม่เกินพุทธญาณไปได้ สิ่งที่เราตั้งคำถามก็เหมือนกันนะถ้าสิ่งนั้นมีประโยชน์พระพุทธเจ้าตอบไว้หมดแล้วเนี่ยนะเพียงแต่ว่าใจเย็นอดใจรอสอบถามศึกษาให้ดีๆแล้วก็ตั้งคำถามให้เป็นแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วจะสิ่งที่เราถามนะจะได้รับคำตอบทั้งหมด นะสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่เราสงสัยอ่ะควรรู้ว่า ข้อมูลที่เราที่จะตอบเราได้อยู่ตรงไหน นะซึ่งพระไตรปิฎกก็ เป็นคัมภีร์เดียวที่เรียกว่าเปิดเอาไว้ทั่วไปหมดแต่คนก็ไม่ค่อยยืม เนี่ยนะ ทีนี้มาขึ้นยุติหาระบ้างนะ ว่า ยุติหาระนั้นคืออะไรคือหาข้อยุติ ยุตินี้ก็แปลว่าความสมควรและไม่สมควรหาข้อยุติก็คือหาข้อสมควรและไม่ สมควร ยุติหาระนี่ก็คือเอาเป็นเครื่องมาตรวจสอบอะไรความสมควรของอะไรไม่สมควรของอะไรก็คือความสมควรของคำสอน ทั้งโดยพยัญชนะและโดยอัฏฐะเนี่ยนะ โดยพยัญชนะและโดยอัฏฐะ เรามาดูลักษณะของยุติหาระใน คำอธิบายย่อๆกันหน้าหน้าสองร้อยสี่สิบสอง ศัพท์เป็นภูมิและโคจรกล่าวคืออรรถของสูตรอันใดแห่งหาระ ความสมควรและไม่สมควรแห่งศัพท์และอรรถะเหล่านั้นท่านเรียกว่า ยุติหาระ หาความสมควรไม่สมควรของศัพท์และ อรรถะ ของพยัญชนะกับอรรถะนั่นเองนะหาความสมควร อย่างที่ว่านะยุติมีสองคือสัทธยุตกับอัตถยุติ สัทธะแปลว่าเสียงนะความยุติของคำว่าขอบเขตของคำนี้แค่ไหน สมควรแค่ไหนอัตถยุติก็คือ เนื้อความนี้แค่ไหน อย่างเช่นเขายกตัวอย่างว่าปูชาจะปูชนียานังเนี่ยหาความสมควรดูซิ บอกว่าปูชาจะปูชนียานังเนี่ยโดยสมุฏฐานของเสียงนี้เป็น จิตตสมุฏฐานเรียกว่าจิตตชะศัพท์เป็นโวหารของพระอริยะแสดงเรียกว่าอริยศัพท์ เป็นภาษาของชาวมคธเรียกว่ามาคทศัพท์ ถ้าโดยวิภัตเนี่ยเป็นสี่วิภัต เนี่ยนะ เป็นสี่วิภัตนะสี่โยอังโยนาหิสนังเนี่ยเป็นสี่วิภัตส่วน โดยอัฏฐะเนี่ยนะก็ต้องเป็นนางจตุถีวิภัต การประกอบด้วยวิภัตเนี่ยเป็นพหูพจน์ การสามารถแยกศัพท์ได้ลักษณะนี้เรียกว่าความสมควรของศัพท์แต่ทีนี้ของเราเนี่ยมาศึกษาในแง่ภาษาไทยเราก็ไม่ต้อง ไปขับเน้นในส่วนนั้นมากนักนะก็เออใช้คำเหล่านี้เหมาะสมหรือไม่เท่านั้นเอง หาความเหมาะสมของถ้อยคำส่วนอัตถยุติเนี่ยนะความหมายของของ ของของคำเหล่านั้นนะมีขอบเขตแค่ไหน อย่างเช่นคำว่าปูชาจะปูชนียานังก็บอกว่า คนที่ควรบูชาเนี่ยคือใคร ถ้าหาถ้าหาจะหาข้อข้อความที่สมควรกับความหมายนะใครควรบูชา ก็ต้องผู้มีคุณทั้งหลาย ผู้ที่มีคุณธรรมทั้งหลายเช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสาวกของพระพุทธเจ้าท่านเหล่านั้นบริบูรณ์ด้วยคุณคือศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเป็นต้นเนี่ยเนื่องจากท่านมีคุณธรรมเหล่านั้นท่านจึงควรแก่การ บูชานั่นนะอันนี้เรียกว่าหาความหมายในแง่ เอ่อหาหาข้อยุติในแง่อัตถะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นยุตินะสรุปว่าหาข้อยุติแบบคำกับแบบความหมาย นี่มาดูเนื้อหาโดยพิสดารหน้าสามสิบตามเดิมว่า ข้อสิบแปดในบรรดาหาระเหล่านั้นยุติหาระเป็นไฉนคาถาว่าสัพเพสังหารานังหาระทั้งปวงเป็นต้นนั้นน่ะชื่อว่ายุติหาระ ในยุติหาระนี้ท่านประกอบอะไร นะคือคือเอามาประกอบอะไรเป็นวิธีมาประกอบอะไร ประกอบดังนี้คือ เอ่อพูดถึงการอ้างนะถ้าเป็นสมัยพุทธกาลวิธีเขาอ้างอ้างกันอ่ะ อ้างก็เช่นม มหาประเทศสี่หลักการกล่าวอ้าง ใหญ่ของธรรมะสี่คือเวลาใครจะพูดอย่างใดอย่างหนึ่งเขาจะมีบุคคลที่เขาอ้างก่อนใช่ไหม อย่างสมัยนี้อาจารย์นี้ว่าอย่างนั้นอาจารย์นั้นว่าอย่างนี้พระไตรปิฎกเล่มนี้ว่าอย่างนั้นพระไตรปิฎกเล่มนั้นว่าอย่างนี้เรียกว่าข้ออ้าง ไอ้ข้ออ้างอย่างเงี้ยถ้าเป็นโบราณเนี่ยเขาเรียกมหาประเทศสมัยพุทธกาลมีอยู่สี่ประการมหาประเทศนะ ข้อแรกก็พุทธาประเทศ เออคำนี้ข้าพเจ้าได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าว่าพระองค์มีพุทธพจน์ตรัสอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อันนี้เรียกว่าอ้างพระพุทธเจ้า พุทธาประเทศ อย่างที่สองก็สังฆาประเทศอ้างพระสงฆ์เช่นอ้างคณะสงฆ์เช่นคณะสงฆ์ที่ทำสังคายนาอย่างนี้นะอ้างคณะสงฆ์เรียกว่าสังฆาประเทศ หรืออ้างพระเถระหลายรูปเรียกว่าสัมพหุรัตเถราประเทศอ้างพระเถระหลายๆองค์อ่ะนะ กลุ่มอาจารย์พวกนั้นท่านว่าอย่างนั้น กับเอกัตเถราประเทศก็คือกล่าวอ้างพระเถระรูปเดียว อันนี้คือวิธีการกล่าวอ้างนะรูปเดียวก็เช่นใครนับถือใครมากก็อ้างคนนั้นอ่ะบ่อยอันนี้แหละเรียกว่าการกล่าวอ้างสรุปว่าการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาจะอ้างนะ ก็อ้างพระพุทธเจ้าอ้างพระสงฆ์อ้างพระเถระหลายรูปอ้างพระเถระรูปเดียวอันนี้คือข้ออ้างนะนะ สมัยนี้ก็ง่ายๆก็อ้างอาจารย์นั่นแหละ นะบางคนหลายอาจารย์หน่อยอาจารย์นี้ว่าอย่างนี้อาจารย์นั้นว่าอย่างนั้นบางคนอาจารย์เดียวอาจารย์ว่าอย่างนี้นะนะ ทีนี้ไอการกล่าวอ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมใครเคารพใครก็อ้างคนนั้นอันนี้ถือเป็นเรื่องปกติไม่ต้องแปลกใจอะไรเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถามว่าเมื่อกล่าวอ้างเหล่านั้นอย่างนี้แล้วอ่ะนะ เอาอะไรมาเป็นหาข้อยุติว่าเวลาอ้างมาอย่างนั้นแล้วเอาอะไรเป็นเครื่องยุติล่ะ เมื่อเราอ้างนะสมมติว่าเวลาคุยกันเนี่ยสี่ห้าคนนั่งคุยกันเนี่ย ไอ้คนหนึ่งอ้างอาจารย์นะนะใครเคารพใครก็อ้างของตัวของตัวนั่นแหละ ไม่ยอมไปอ้างคนอื่นอยู่แล้วใครอ่านหนังสือเล่มไหนก็จะอ้างเล่มนั้นแหละ ถามว่าเอาอะไรเป็นข้อยุติล่ะ ถ้าอ้างกันอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นก็บอกว่า บทและ อรรถบทและพยัญชนะบทเหล่านั้นเนี่ย ว่ารวมๆนะต้องจัดเข้าไปในสูตรแสดงไว้ในในวินัยใส่ไว้ในธรรมดาอันนี้เป็นเครื่องตรวจสอบธรรมดาก่อนหาข้อยุติแบบธรรมดาธรรมดาง่ายๆว่าเวลาเราอ้างใครก็ตามเนี่ยนะอ้างพระพุทธเจ้าอ้างพระสงฆ์ทั้งหลายหรืออ้างพระเถระหลายรูปอ้างรูปเดียวก็ช่างเถอะการอ้างใครอย่างไรก็ตามนะต้องสงเคราะห์ไปในสูตรวินัยและธรรมดาจัดเข้าในสูตรแสดงไว้ในวินัยใส่ไว้ในธรรมดาเนี่ยนะสามคำอันนี้เป็นหะเป็นเครื่องยุติแบบง่ายๆธรรมดาธรรมดาก่อน คือ ทวนนะจัดเข้าในสูตร แสดงไว้ในวินัยใส่ไว้ในธรรมดาเออหน้าท่องไว้นะสามประโยคเนี่ย เอาไว้เวลาคุยกันนะเอาไว้ได้คุยกันปั๊บเนี่ยนะมันเข้าสามอย่างนี้ไหมถ้าไม่เข้านะ บอกว่าถ้างั้นนะเลิกเถอะ เพราะถ้าไม่เลิกนะ หมูเดรัจฉานกำลังจะกัดกันแล้วนะ ก็เป็นเดรัจฉานคาถาไปแล้วอ่ะอ้าวถ้าไม่เข้าสามหลักนี่นะ ถ้าไม่จัดจัดก็ไม่เข้าพระสูตรแสดงก็ไม่เข้าวินัยใส่ไว้ก็ไม่ถูกธรรมดาเนี่ยนะเป็นเดรัจฉานคาถาแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมะแล้ว เนี่ยนะอย่าไปอ้างพระพุทธเจ้าเลยเดี๋ยวอย่างอื่นมันจะกินศีรษะรังแคมจะกินศีรษะลำบากอีก คำว่าจัดลงในสูตรสูตรไหนนะว่าสิ่งที่เรา จัดเข้านะสิ่งที่สนทนาหรือสิ่งที่กล่าวอ้างนะมันเข้าอริยสัจข้อไหนล่ะ เนี่ยนะอันนี้ธรรมดาก่อนนะ เรียกว่าจัดลงในอริยสัจสี่สิ่งที่เรากำลังสนทนาพูดคุยปรารภเนี่ยมันเข้าอริยสัจอะไรอันนี้ก็ง่ายๆก่อน ข้อสองแสดงไว้ในวินัยอะไรวินัยไหนเช่นราคะวินัยโทสะวินัยโมหะวินัย วินัยเนี่ยแปลว่าเป็นเหตุกำจัดเพราะฉะนั้น ถ้าการพูดการคุยการกล่าวอ้างเนี่ยต้องเป็นไปเพื่อกำจัดราคะกำจัดโทสะและกำจัดโมหะ ถ้าไม่เข้าอันนี้ล่ะ ถ้าคุยไปแล้วเนี่ยราคะเพิ่มขึ้นโทสะเพิ่มขึ้นโมหะเพิ่มขึ้นอันนี้ง่ายๆเลยอันนี้ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะอันนี้ง่ายมากเลยนะถ้าสิ่งใดก็ตามที่คุยแล้วราคะมากขึ้นโทสะมากขึ้นโมหะมากขึ้นอันนี้ไม่ใช่คำสอน มีอยู่ที่เดียวนะในพระไตรปิฎกที่บอกอาศัยตัณหาละตัณหาแต่ที่อื่นทั้งหมดจะไม่มีมีอยู่ในภิกขุณีสูตรอยู่ที่เดียวอังคุตระนิกายจตุกานิบาตอาศัยตัณหาละตัณหาอาศัยมานะละมานะเป็นต้นนั้นมีอยู่ที่เดียว ที่เรียกว่าให้อาศัยกิเลสแล้วละกิเลสที่อื่นนะปิฎกสามเนี่ยแทบไม่มี ที่ที่เรียกว่าชี้ชัดพยัญชนะลักษณะนี้หายากเต็มที มีมี อ่านะแต่ว่าน้อยมากใช้เป็นเวทนาอย่างเดียว ใช้คำว่าเวทนาแต่ไม่ได้ใช้เป็นตัวราคะเลยนะอาศัยราคะกำจัดราคะ มีอยู่ที่เดียวที่ที่เรียกว่าสอนให้มีราคะว่างั้นเถอะ และจะได้อาศัยละราคะแต่ที่อื่นไม่มีเรียกว่าถ้าเป็นทางธรรมะถือว่าอัปโพหาริกมากเลยน้อยมาก เหมือนกับว่าข้าวถังเบ้อเริ่มเลยนะมีก้อนกรวดอยู่เม็ดเดียว ถามว่าที่ว่าอาศัยราคะละราคะเป็นยังไงบอกโอ้โหคนโน้นเขาก็เป็นพระอรหันต์คนนี้ก็เป็นพระอรหันต์ไม่เราอยากเป็นบ้างอย่างนี้แหละเรียกว่าอาศัยราคะละราคะไม่ได้ไปทำให้มีราคะซะก่อนจะได้ดับราคะไม่ใช่หมายถึงว่าโอ้โหคนโน้นเขาก็บรรลุกันแล้วนะทำไมเราไม่บรรลุอ่ะเราอยากบรรลุมั่งอ่ะลักษณะนี้แหละเขาเรียกว่าอาศัยตัณหาละตัณหาเอ๊ะเขาก็บวชเราก็บวชทำไมเขาบรรลุเราทำไมไม่บรรลุนี่เรียกว่าอาศัยมานะละ มานะนะเขาก็ฉันข้าวเราก็ฉันข้าวแบบแบบคนไทยเขาคุยกันนะนะอ้าวคนอื่นที่เขาสอบได้เขาก็กินข้าวไม่ใช่หรืออ้าวแล้วคุณไม่ได้กินข้าวหรือทำไมไม่ฉลาดกับเพื่อนเลยแล้วก็อาศัยวิธีแบบนี้นะกระตุ้นมานะขึ้นให้ให้พระไอ้มานะแบบชาวโลกเขาเรียกว่าพยายามแต่ทำมานะทางทางพระนี่เรียกว่าถือตัว เอาความเย่อหยิ่งเข้ามาเนี่ยนะ อย่างเช่น อ้าวเขาก็บวชในพุทธศาสนาเราก็บวชในพุทธศาสนาทำไมเขาบรรลุแล้วทำไมเราไม่บรรลุ มันทำไมมันต่างกันตรงไหนเนี่ยนะก็ก็ทำให้ภาคเพียรขึ้นอะไรขึ้นเนี่ยนะอันนี้เรียกว่าอาศัยมานะละมานะมีอยู่เท่านั้นนะนะแต่ถ้าเป็นปกติทั่วไปแล้วสอนให้ละราคะโทสะและโมหะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเวลากล่าวอ้างอะไรก็ตามนะ ดูได้ว่าราคะจะลดลงไหมถ้าพิจารณาแบบนี้พูดแบบนี้คิดแบบนี้นะโทสะลดลงไหมโมหะลดลงไหมอันนี้เรียกว่าแสดงไว้ในวินัย ส่วนใส่ไว้ในธรรมดาก็คือปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นชื่อของอะไร ปัจจัย ปฏิจจสมุปบาทเป็นชื่อของปัจจัยปัจจัยธรรมทั้งหลายถ้าพูดปัจจัยปัจจยุบันเท่ากับ แสดงแล้ว นั่นนะถ้าแสดงปฏิจจสมุปบาทคืออวิชชาสังขารก็เท่ากับ แสดงแล้วถ้าแสดงปฏิจจสมุปบาทคือสังขารวิญญาณก็เท่ากับแสดงแล้วเป็นต้นเนี่ยนะ นั้นคำว่าปฏิจจสมุปบาทกับปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ยคู่กัน ก็คือปฏิจจสมุปบาทคือเหตุปฏิจจสมุปปนธรรมคือผล ไอการใส่ไว้ในธรรมดาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยการกล่าวถึงปัจจัยเนี่ยวัตถุประสงค์เพื่อละอะไร การแสดงปัจจัยนะเพื่อละ ละสมุทัยหรือละอุเฉททิฏฐิ พวกอุเฉททิฏฐิทั้งหลายปฏิเสธปัจจัย ปฏิเสธปัจจัยเช่น สัตว์เกิดมาลอยๆเกิดมาลอยๆตายแล้วก็จบกัน เกิดลอยๆตายแล้วหมดเลยพวกนี้เป็นกลุ่ม อุเฉททิฏฐิซึ่งจริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นไหมเกิดลอยๆไหมถ้าถามว่าสัตว์ในโลกนะแล้วแต่มันจะเกิดอ่ะมันเกิดลอยๆถ้าเกิดลอยๆเนี่ยนะอธิบายไม่ได้ไม่รู้กี่ร้อยเรื่องถ้าทุกอย่างลอยๆขึ้นอย่างเดียวเนี่ยนะถ้าไม่มีเหตุมีผลเนี่ยเรียกว่าแล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาแล้วแต่ดวงดาวเป็นต้นเนี่ยนะถ้ายกให้ข้างนอกปั๊บเนี่ย อันนี้กลุ่มเนี่ยเป็นพวกอุเฉททิฏฐิ แล้วถ้า การกล่าวถึงผลเนี่ยนะว่าผลทั้งหลายเกิดจากเหตุการกล่าวถึงผลเพื่อละอะไร ถ้าดับเหตุนะผลก็ดับใช่ไหมถ้าดับเหตุ ผลก็ดับอันนี้ละกลุ่ม ละอะไรละสัสตทิฏฐิเพราะฉะนั้นคำว่าใส่ไว้ในธรรมดาเพื่อวัตถุประสงค์ละอุเฉททิฏฐิกับ สัสตทิฏฐิ เนี่ยนะต้องไม่เป็นไปตาม อุเฉททิฏฐิต้องไม่เป็นไปตามสัสตทิฏฐิ ว่าโดยสรุปนะว่าการกล่าวอ้างบทพยัญชนะทุกอย่างจะอ้างพระพุทธเจ้าก็ตามอ้าง คณะสงฆ์ก็ตามอ้างพระเถระหลายรูปก็ตามอ้างรูปเดียวก็ตามแปลง่ายๆว่าอ้างอาจารย์ไหนก็ตาม จะต้องจัดลงในสูตรคืออริยสัจสี่ให้ได้ แสดงไว้ในราคะวินัยโทสะวินัยโมหะวินัยให้ได้คือต้องสิ่งที่อ้างนั้นต้องเป็นไปเพื่อกำจัดราคะโทสะและโมหะแล้วก็ต้องไม่มีอุเฉททิฏฐิและสัสตทิฏฐิ หมายความว่าใส่ไว้ในธรรมดาคือปฏิจจสมุปบาทต้องไม่ใช่สัตว์แต่ว่ากองทุกข์เกิดจากปัจจัยถ้าปัจจัยดับวัฏทุกข์ทั้งสิ้นก็จักดับอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านจัดลงในอริยสัจสี่ย่อมแสดงกิเลสวินัย ย่อมไม่ทำให้ขัดแย้งกับธรรมดา เนี่ยนะอันนี้คือหลักธรรมดาเป็นเครื่องตรวจสอบหาข้อยุติแบบธรรมดาง่ายๆเหตุผลเนี่ยนะในการศึกษาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนอันนี้เป็นยุติแบบธรรมดาข้อยุติแบบธรรมดา ทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่า จัดเข้าในสูตรคืออริยสัจสี่แสดงไว้ในวินัยคือกำจัดกิเลส ใส่ไว้ในธรรมดาคือปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลมสมุทยวาระและนิโรธวาระ เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมไม่ทำอาสวะ มีกามาสวะเป็นต้นให้เกิดขึ้นนะถ้าเป็นไปตามหลักอันนี้นะ จะต้อง สิ้นอาสวะแน่นอน ผู้ที่สิ้นอาสวะเรียกเอาใคร พระอรหันต์มีชื่อว่าพระขีณาสพ ขีณาสพนะวอแหวนเนี่ยภาษาไทยนิยมแปลงเป็นพอพานขีณาสวะกับขีณาสพอันเดียวกันเนี่ยนะ เพราะ อาสวะจะไม่เกิดขึ้นอัฏฐะใดๆบาลีใดๆย่อมสมควรย่อมควรกับมหาประเทศสี่ย่อมควรด้วยเหตุใดๆย่อมควรด้วยเพราะเหตุด้วยประการใดๆควรถือเอาอัฏฐะและบาลีนั้นๆนะก็ หาข้อยุตินะว่า สูตรคืออริยสัจวินัยคือกำจัดกิเลสปฏิจจธรรมดาคือปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลม แล้วก็เมื่อเป็นอย่างนี้อาสวะต้องลดลงอาสวะต้องสิ้นไปสิ้นไปเพราะฉะนั้นใครอ้างใครมาก็ตามต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์อันนี้นะอันนี้แหละเรียกว่ายุติหาระ หาเรียกว่าหาข้อยุติต้องเป็นไปตามนี้ เพราะฉะนั้นอย่างการสนทนาธรรมการฟังธรรมการแสดงธรรมการอะไรก็ตามในนี่นะต้องเอายุติหาระนี้เข้ามา คือยุติหาระเนี่ยเป็นข้อยุติของเทศนาหาระกับ วิจยะหาระ บางทีเทศนาหาระก็แสดงไปเรื่อยใช่ไหมเทศนาอาสาธาอาทีนวานิสรณะก็เทศไปเรื่อยวิจัยก็ปุจฉาวิสัชนาถามตอบถามตอบไปเยอะแยะไปหมดทำให้มันเป็นอะไร เนี่ยต้องมาหาข้อยุติ เนี่ยนะเพราะไม่งั้นไม่มีจบมีสิ้นใช่ไหมเพราะพระไตรปิฎกเนี่ยเท่ากับวัดว่าพระไตรปิฎกมีข้อยุติอยู่เท่านี้แหละ จัดลงในสูตรคืออริยสัจ แสดงไว้ในวินัยคือกำจัดกิเลสราคะวินัยโทสะวินัยโมหะวินัยกำจัดกิเลสและ ใส่ไว้ในธรรมนาต้องเป็นไปตามหลักปฏิจจสมุปบาทหลักปฏิจจสมุปบาทคือปฏิเสธสัตว์ กับปฏิเสธผู้สร้าง ปฏิจจสมุปบาทนะหลักการใหญ่ๆเป็นอย่างนั้นคือปฏิเสธว่าใครเป็นสัตว์ชรามรณะมีชาติเป็นปัจจัยชาติมีภพเป็นปัจจัยภพมี อุปาทานเป็นปัจจัยถามว่ามีใครอยู่ในนั้นอ่ะ ไม่มีก็มีแต่ชรามรณะที่เกิดจากชาติแต่โวหารว่านายกนายขอมีแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยู่ในนั้น ทีนี้ถามว่าเอาแล้วใครเป็นสิ่งที่สร้างเหล่านี้ขึ้นอ่ะสิ่งเหล่านี้ขึ้นอ่ะนะชรามรณะใครสร้างบอกชาติสร้าง เพราะฉะนั้นจึงปฏิเสธผู้สร้างที่เป็น บุคคลปฏิเสธผู้สร้างที่เป็นบุคคลแต่ไม่ใช่ว่าถือไปถือมาเลยเถิดไม่เคารพพ่อไม่เคารพแม่ไปอีก ถูกไหม กลายเป็นว่า ศึกษาอริยสัจปฏิจจสมุปบาทไม่ดีกลายเป็นคนอกตัญญู โอ้ยมันขัดกับมงคลแม้กระทั่งมงคลข้อหนึ่งแล้วเนี่ยนะมาตาปิตุอุปัฏฐานังก็ขัดเนี่ยนะขัดกับมงคลไม่รู้กี่มงคลเนี่ยนะเพราะอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยนะก็ก็ศึกษาธรรมะบางทีนะศึกษาไประดับสูงมันจะมาขัดกับระดับล่างๆอันนี้คือปัญหาที่เป็นเป็นอยู่หนักๆเข้าพ่อแม่ก็ไม่เที่ยงป่วยแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วก็ไม่ต้องไปดูแลให้วุ่นวายอะไร ดีไหมอย่างนี้ นี่มีกลุ่มศึกษาธรรมะอยู่ลัทธิหนึ่งนะ ใช้คำว่าลัทธินี่แปลว่าทิฏฐิกลุ่มหนึ่งปฏิเสธแม้กระทั่งพ่อแม่ด้วยซ้ำไป เนี่ยนะไม่เคารพพ่อแม่ ถามว่าที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ มันก็ไม่ใช่หลักกตัญญูอะไรก็ถือว่าผิดกับคำสอนอยู่แล้วเนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะทุกอย่างยกให้อนิจจังกับทุกขังและ อนัตตา คือถ้าอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงๆอ่ะนะถ้าอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงอ่ะคือใครที่แสดงหลักการอันนี้ พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเคารพพระเจ้าสุโธทนะไหม แสดงธรรมสงเคราะห์ไหมสงเคราะห์สงเคราะห์ แม่ไหมสงเคราะห์สงเคราะห์ญาติไหมสงเคราะห์พระองค์ให้ทานเป็นต้นไหมให้จริยธรรมพระองค์ดีเยี่ยมไหมเยี่ยม แต่คนที่ศึกษาไม่ดีไปเอาตามแต่เฉพาะอนิจจังทุกขังอนัตตามาหนักๆเข้าก็เลย เอามาไม่หมดนะนะจะจะเรียกว่าจะนับถือก็ควรนับถือให้หมดนะนะคำสอนก็นับถือให้มันทุกสูตรนั่นแหละอย่าไปนับถือแค่สูตรเดียวอย่าไปนับถือแค่บทเดียวเพราะนับถือไปนับถือมาเดี๋ยวขัดกันเองเนี่ยนะถ้าถ้าไม่มีข้อยุติแบบนี้นะเพราะฉะนั้นยุติหาระพระมหากัจจายนะวางไว้เป็นอันดับที่สามเนี่ยเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะนะเพราะถ้าไม่มีข้อยุติมันจะไปเรื่อยเนี่ยนะไม่รู้เอาอะไรเป็นเครื่องยุติอะไร ทีนี้ การหาข้อยุติเนี่ยนะโดยทั่วไปแล้วก็คือหาข้อยุติจากเทศนาหาระกับ วิจยะหาระนั่นแหละทวนของเดิมนั่นแหละมาหาข้อยุติ เพราะฉะนั้นเขาจึงสรุปต่อไปว่าผู้ถูกถามปัญหาควรประมวลควรเลือกเฟ้นโดยบทว่าที่เป็นปัญหานี่มีกี่บท ถ้าบททั้งปวงกล่าวอรรถที่ประสงค์อันเดียวก็เป็นปัญหาข้อเดียวถ้าสี่บทกล่าวอรรถที่ประสงค์อันเดียวก็เป็นปัญหาข้อเดียว นะสามบทสองบทหนึ่งบทก็นัยยะเดียวกัน เพราะฉะนั้นผู้พิจารณาปัญหาควรทราบว่าธรรมะเหล่านี้มีอรรถต่างกันมีศัพท์ต่างกันหรือว่ามีอรรถ อันเดียวกัน ของธรรมะเหล่านี้มีศัพท์เท่านั้นที่ต่างกัน ก็คือหาความแตกต่างของศัพท์และอรรถะเหมือนกันหรือต่างกันยังไงเนี่ยนะแค่ไหน เพราะฉะนั้นเหมือนอะไรเรายกตัวอย่างเหมือนที่เทวดาทูลถามปัญหากับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า สัตว์โลกถูกอะไรกำจัดถูกอะไรแวดล้อมถูกลูกศรอะไรเสียบแทง ถูกอะไรทำให้เร่าร้อนทุกเมื่อ อันนี้ก็เป็นลักษณะของปุจฉาใช่ไหมถ้าในวิจยะหาระนะก็เป็นปุจฉา สี่บทเหล่านี้เป็นคำถาม อรรถที่ถูกถามด้วยสี่ประโยคเหล่านั้นเป็นสามปัญหา คือเป็นปัญหาสามข้อ รู้ได้ยังไงว่าเป็นปัญหาสามข้อรู้ได้เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบเทวดาว่า สัตว์โลกถูกความตายกำจัดถูกชราแวดล้อมถูกลูกศรคือตัณหาเสียบแทงถูกตัณหาทำให้เร่าร้อนทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นจากคำถาม คำถามนี้ถามสามความหมาย สามความหมายคืออะไร ที่ที่รู้ได้ยังไงว่าเป็นสามความหมายทั้งทั้งที่ลักษณะคำถามสี่ใช่ไหมถามว่าหนึ่งสัตว์โลกถูกอะไรกำจัดสอง ถูกอะไรแวดล้อมสามถูกลูกศรอะไรเสียบแทงสี่ถูกอะไรทำให้เร่าร้อนทุกเมื่อ รู้ได้ยังไงว่าเป็นสามคำตอบ รู้ได้ยังไงว่าเป็นเป็นสามปัญหารู้ดูได้จากคำตอบ หนึ่งสัตว์โลกถูกความตายกำจัด สองถูกชราแวดล้อม ส่วนสามกับสี่เนี่ยนะก็อันเดียวกันคือลูกศรคือตัณหาเสียบแทงถูกตัณหาทำให้เร่าร้อนทุกเมื่อ นั้นคำตอบเนี่ยมีอยู่สามอ่ะนะคือความตายชราและ ตัณหาสามเนื่องจากมีสามแค่นี้จึงตอบได้เลยว่า ความปัญหาเนี่ยมีอยู่สามข้อเท่านั้น นะนะเพราะว่าถูกกำจัดคือความตายถูกแวดล้อมด้วยชรา ถูกลูกศรคือตัณหาถูกตัณหาเนี่ยทำให้เร่าร้อน ก็ก็มีอยู่นะก็ดูจากคำตอบนั่นเอง ในคาถาวิสัชนาสองอย่างเหล่านี้คือชราและมรณะมีลักษณะ เป็นสังคตะแห่งปันปันเบญจขันธ์ที่ถูกปรุงแต่ง ชรามรณะเนี่ยนะ เป็นลักษณะที่เป็น เรียกว่าเป็นทุกขลักษณะของขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่งมีทุกขลักษณะคือชรา มีอนิจจลักษณะคือ มรณะ ทุกขลักษณะของขันธ์ห้าคือชรา อนิจจลักษณะของขันธ์ห้าคือ มรณะเพราะฉะนั้นชรามรณะเนี่ยเป็น ชราเป็นทุกขลักษณะมรณะเป็นอนิจจลักษณะแห่งขันธ์ห้าที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง ชรานี้ก็ได้แก่ความเป็นอย่างอื่น ความเปลี่ยนแปลงแห่งการตั้งอยู่ หมายความว่าไออาการที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มแปรเป็นอื่นไป เห็นไหม อย่างตอนแรกที่เราเกิดมาเป็นแบบนี้ไหม นะไม่ได้เป็นแบบนี้นะก็แสดงว่าถูกแปรมาเรื่อยๆไอความแปรที่เป็นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละเรียกว่า ชรา เนี่ยนะชราเรียกว่าความเป็นอย่างอื่นความเปลี่ยนแปลงไปส่วนมรณะก็คือความเสื่อมสิ้น เนี่ยนะเสื่อมสิ้น อันนี้หมายถึงสมมติมรณะนะเช่นเรียกว่าตายนะ ชราก็แก่นะมรณะก็ตาย ในสองคำข้างต้นชรากับมรณะ มีความแตกต่างกันโดยอรรถ นะความหมายนี้ต่างกันนะคำว่าชรากับมรณะ เพราะเหตุไรเพราะแม้สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในครรภ์ก็ย่อมตายได้ ซึ่งสัตว์เหล่านั้นก็ยังไม่ทันแก่ อันนี้นี่แก่แบบสมมุตินะสมมุติชรา ชราแบบสมมุติก็คือคนอายุมากอะนะบางทีเด็กๆก็ตายอะนะเพราะนั้นคำว่าตายเนี่ย หมายความว่าไม่จำเป็นต้องแก่ก็ตายได้เหมือนกัน ตอนเช้าเห็นกันตอนเย็นก็ตายแล้วตอนเย็นเห็นกันตอนเช้าก็ตายแล้วอย่างนั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่ทันแก่ก็ตายได้ ยกตัวอย่างว่าเทวดาทั้งหลายก็ยังมีความตายซึ่งสรีระของเทวดาเหล่านั้นก็ย่อมไม่แก่คือดูแล้วไม่แก่ เนี่ยนะ ก็คำว่าความหมายของคำว่าแก่ก็คือผมงอกหนังเหี่ยวฟันหักเป็นต้นเนี่ยนะนั่นเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่ารู้ได้ บุคคลย่อมอาจป้องกันความแก่ได้ แต่ว่าไม่สามารถป้องกันความตาย ยกเว้นผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายสามารถป้องกันความตายได้ด้วยฤทธิ์แต่ว่าไม่ได้ป้องกันได้ตลอดไปใช่ไหม ได้ครั้งคราวครั้งคราว นะเช่นว่าอาจจะตายสักอายุร้อยยี่สิบก็ไปตายสักร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยนะ แต่เอาไหมล่ะอยู่สักห้าพันปีเนี่ยนะ โอ้ไม่รู้จะดามตรงไหนบ้างแล้วนะอะไรใส่เปลี่ยนทุกชิ้นนะมั้งเนาะ หัวใจก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะตับก็เปลี่ยนปอดก็เปลี่ยนไส้ก็เปลี่ยนไปหมดนะกระร่งกระเร่งเต็มทีนะถ้าเป็นรถนะถ้าเป็นรถคันเก่าที่ใช้มารุ่นหนึ่งเลยนะเปลี่ยนเกือบทุกชิ้นมาหมดแล้วนะไม่เหลือสภาพเป็นของเดิมหมดแล้วอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันนะนะเพราะอย่างไอการเปลี่ยนเปลี่ยนไปนั่นแหละเรียกว่าตายแล้วล่ะไม่เหลือแล้ว แต่ว่าอาจจะให้อายุยืดไปอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ยนะอาจจะตายช้าลงแค่นั้นแหละด้วยอำนาจของฤทธิ์นะด้วยบุญญาฤทธิ์ด้วยอำนาจยาเป็นต้นอาจจะตายช้าลง ถึงยาดีหมอดีก็ตายเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าหมอดียาดีก็ตายช้าหน่อยนะแต่ว่าในที่สุดก็สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุดรอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสรุปว่าชรากับมรณะเนี่ยโดยความหมายก็ต่างกันชรานี้เป็นทุกขลักษณะมรณะเป็น อนิจจลักษณะ ส่วนตัณหาอันนี้ที่สามนะข้อที่สามปัญหาข้อแรก ชราปัญหาข้อสองมรณะที่สามคือตัณหา ส่วนตัณหาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในคำว่าตัณหาสัลเลนะโอติโน คือถูกลูกศรคือตัณหาเสียบแทงนั้นพระอรหันต์ทั้งหลายผู้ปราศจากตัณหาแม้จะแก่แม้จะตายก็ย่อมปรากฏ จริงๆนะพระอรหันต์ท่านไม่เหลือตัณหาใช่ไหมแต่ท่านก็ยังแก่และตาย ถ้าว่าตัณหาเหมือนกับชราและมรณะไซเมื่อเป็นเช่นนั้นสัตว์ทั้งปวงที่ตั้งอยู่ในความเป็นหนุ่มก็พึงปราศจากตัณหา คือสามอัตนี้แตกต่างกันนะนะว่าตัณหาชรามรณะนี่คนละอัตกัน ถ้าหากว่าเหมือนกันเนี่ยนะคนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว ก็หมดตัณหาแต่เนื่องจากคนละอัตกันคนละความหมายกัน ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ฉันใดแม้ชรามรณะก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ฉันนั้น ตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ไหม เป็นยังไง ตัณหาเป็นเหตุแห่งวัฏทุกข์ตัณหาเป็นเหตุแห่งชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสง่ายๆเลยนะ ความโศกย่อมเกิดจาก อะไรความรักกันนะภัยก็เกิดจากความรัก ถ้าไม่มีความรักความโศกจักมีแต่ไหนภัยจักมีแต่ที่ไหน